กูนี่ละ
อืม
อยู่ดีบ่มักดีเอานิ้วให้มากัด
<laughs> อยู่ดีว่าดี พวกนี้ โอ้ยอยู่อุ้มน้อยๆก็อยู่แล้วมันพายมากบ่
ตายซะตี้
บ่พายแล้วมัน
มันคือจังไดพุ่น
เอาเฮือนมันอยู่แส
นี่ไอ้หม่องใหญ่มันนั่นหุ้ยนี่แม่นเบิดตัวอ้อมสา
อยู่แสล่ะ
แม่นเบิด
หลงโค้งสวมเพิ่นว่ามันสิหูหลงซะบ่
ว่าหูลง
มาหาน้ำ
มันก็มาหากินอยู่นี่เนี่ยเนี่ยอาจสิมากินนั่น
อุดมสมบูรณ์
มากินหมองมงดิบบ่จัก
เอาจริงห้องน้ำก็มี
อืมมันก็สิขี่นี่นะห้องน้ำอยู่นี่
บอกเกียร์มาแม่อะไรของมึงอ่ะ
<laughs> เอาบุดิ
เห็นอยู่ว่าชัดเจนเลยว่าเขาหู
โว้ยเบา
มันคือบ่คุบเอา เว้น
เดี๋ยวจะเห็นเบา
เอา
แต่ว่าเห็นมันลอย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 อยู่ก็ว่าบอกความอยู่ข้างล่างกับบ่กล้า
วับเลยดิ
นี่ที่อุ้มนี่
เอ้ย
มันพุ่งเลยเว้ย
สั่นละหำบ่ด่างเนาะ กูก็เข้าใจว่าสิสิไปจังซั่นแหล้วกูก็แฮงย้านมันพุ่งไปเฮือนใหญ่มันเนาะ
ว่าออกมานี่มันก็แปลนเนาะ
อิหยังล่ะ คนละโตบ่
คนละตัวเบาๆ
ห่วย
ไปกันนะ ไปหำ
คนละโตน่ะอืม
ตัวนี้ก่อนเอิ้นมาเอิ้นมา
นั่นแหละมันก็เบี้ยไปดมหั่นล่ะแต่ละเทื่อนั่นน่ะขึ้นไปดมหั่น บ่แม่นดอกขึ้นนี่ละ ของอ้อมมันเบิ่งซื่อ บ่ไฮหลายได้บ่น่าจะเป็นหูหลง
บัวเถอะโอเคได้ได้
คือดีแล้วบ่บ่
พูดมึงเบิ่งดอกอันนี้นะแต่อยู่นี่นะแต่อยู่นี่นะมองมานี่นะพูดเห็นว่าพูดดอนพูด
ว้ายมันคนละหูคือบอกไปทั่ว
มันอาจจะหูตันก็ได้นะ
มันอาจเป็นหูดักหูหลงบ่วะเชื่อกูโลด
อืม
เชื่อหมอนี่หมอเรียนมาก
คนละเบา สุดเลยล่ะ
แต่หมอหมอเรียนมาก
เออหิเป่า
เนี่ยซักปากกูเป่าบ่ได้เด้อติ
เอาอีนี่มึงคือบ่เปียกมึงก็ได้ เอาแม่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  จับเลยแจม มันบ่เปียก
โอ้คนนี้รักทางผีด้วยวะ
บ่ได้คิดแล้วก็คิดแต่ว่ามันสิไปพุ่นนะเพราะว่าเฮือนใหญ่มันอยู่พุ่นนะครับมันก็จังว่าบ่ได้มารับอยู่นี่นำหมู่
เอามีตัวเดียวว่ะนะเด้อีน้ำน่ะเด้
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดบ่ได้
จับจับมันบ่ได้ยีนั่น
เอาบ่าวมันเป็นแม่นซุ่มนี่บ่ฮึลืม
แม่น แม่บ่พลาดลูกพลาดบ่สิตู่ พลาดหัดปลาซิวได้เบาเบิ่ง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 
อันนั้นอันนั้นบ่แม่นหยังแน่นอนนั่นลงไปสวบปลาซิวด้วยนั่น ได้กินก็มันนี่แหละหันยำกอมๆอยู่หั่น มันก็สิไล่ขึ้นโคกบัดนี้ไล่ขึ้นโคกไปก็ไปยำอยู่เทิงโคก
ขนาดนั้นเลยเหรอพุ่นน่ะโอ้โหแน่นอนแน่นอนสวบปลาซิว
บ้าบ้านเบา
เออ บ่าวแย่งกันนะบ่าว มาเลยสวบปลาซิว เออไล่ขึ้นโคกอีหลีว่ะ
ดีมันไล่ขึ้นโคกแล้วมันก็ไปสวบกินเทิงโคกไป
โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ โอ้โห
ชอบหรือเปล่า
สุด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  เอาไม่กันไหนเร็ว จำเร็ว ช่วยแม่นเร็วช่วยแม่นเร็ว
เตรียมใส่อีก อยู่ได้อยู่
คือว่าหอดหนวด
อู้ได้กินว่ะได้กินว่ะ สุดจริง ผู้มินมึงยืนอยู่คือจั่งใดหนูแล่นลอดง่ามขาไป
ก็จังได๋มันออก
มึงอยู่ไส
ลงไปสิ
บ่
เมื่อไหร่จักทีแล้วกลัว
ติดแล้วบ่าวมาเลย
นี่ฟัดลงได้ฟัดนี่ คนมันเที่ยงคืน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมาเลยมาเลยเบา มาเร็วมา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 ห่วมตัวเร็วหมาน่ะ
เอาเอาไอ้นี่บ่
เอาอันชี้เลยนะบ่เอาดินเอาหยังใส่เลยเหรอ
เอาดินใช่ปะ
ให้มันหม่นออกให้ออกยากหน่อย
ที่เขา
ควันบ่ออกเลยนะ ดอ อันนี้นะแต่อยู่นี่นะแต่อยู่นี่นะมองหมานี่นะพูดเห็นว่าพูดดอพูด
โอ้ยมันคนละหูเสียงออกไปทั่ว
มันอาจจะหูตันก็ได้
คิดดีเลยคิดท่านแม่นบ่
มันออกใส่พุ่นทางลุ่มเหรอ
อืม
กลัวคันขาดสายตาไปได้นี่มันก็เกินไปแล้วนะ ไงพูดนะ เพียบ
เอาไปใช้ไม่หูล่าง
ปล่อยเลยเบา
เรียนเทื่อเดียว
มีอันบ่
เป็นไงเบา
เห็นหยังกับบางอย่าง
กบ นายพรานว่าหนูยิ่งต่ำกบ ปล่อยเลยเบา นี่มันนิ่งเลยบ่ตอนนี้
เรียนเลย
หึ
เรียนเล่น อัดเป็นยังเบา
อัดโหลดลงส่วนบ่เต็ม หนูบ่ได้ปิงอยู่เปล่า
ใจใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
หน้าผมมีตกเลยลำ <laughs>
บ่อัดมันแนมคนบ่ได้ตัวอัดแล้วบ่
อันแล้ว บ้านเต็มเบา
เต็มแล้วมันบ่ติง
จ้ามันยังสร้างสถานการณ์ครับ ป้อง
ได้เลยได้โตนก้อนหมูเบา
เป็นจั่งใดนิ่งอยู่บ่
แม่นอยู่เด่น แม่นอยู่เบาไปค่อยเด้ อิหยัง
คิดว่า บ่มีคนออกอยู่
<laughs> คือบวกแห้งแท้เนี่ย
ไปบักจกเลยไปบ้าไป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 
หึ
บักจกไปขี่มอไซค์มาโลด
อืมอืม
นี่ใจหน่อยก็ หนูเลยครับเบา
โอ้ยพ่นแล้วก็ปล่อยไหลนี่นะ
การสาวนี่มันคือ
มันก็สิไปโค้งอยู่หั่นน้อยหนึ่งติ ก็อาจสิ
โอ้จุดสุดแสบหมดแล้วอะพุ่นแล้วอือ
เฮ็ดจั่งใดมันคือสิโค้งจั่งซี้วะ
นี่วะ
คือบ่กลหูมันเข้าน่ะ
หือ ก็สิเห็นก็ว่าอันหนึ่งล่ะบ่
แสดงว่า งบประมาณมันหลายเลยนี่มันเฮ็ด
เป็นโพรงนะครับ
โอ้ย
เห็นมันมันเฮ็ด
จบแล้วบักจก
มันเฮ็ดไอ้นี่ ทำโพด
บักจกมาแต่ไหน
กูให้แม่มันกูตกใจเบิด
มาตนา
หน้ามึงปะ
เออ จบแล้ว หลักฐานมีเรียบร้อยพร้อม
บ่ยากดอกมันสุดเทียมนี่แหละมันบักจกห่างแล้วก็ได้
อืมบ่แล้วก็สิพอดีเลยไปซื้อเหล็กมาให้กูเด้อมึง
โอ้ยไปเลือกเอาเลยอยู่บ้านกูเยอะตัว
บ่แล้วเหล็กเฮ็ดคอกหมูอื่น
เฮ้ยไผสิคิดว่ามันสิมาอยู่จั่งซี้เนาะก็เข้าใจว่ามันอยู่พู้นแหล้ว หม้องใหญ่มัน
เมื่อความเคยกับสิพุ่นแล้วเราอันปลาพระกู
หมามาไล่อยู่นี่เนาะบ่
คือ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ความนี้ หนี
เอาคือบ่กลซอยเลยหมากะ
คนจั่งใด มันเห็นตัวอย่างคนแล้วมันก็บ่กลแหละ
อืม
เอาเราคือกลซั้นคือบ่เมือ
ละเฮ้ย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  นั่นดาวลุงโอ้ย ไผมาสกัดดาวลุงวะ กำลังเด็กปั่นกำลังปั่นกำลังดังเลย
ประมาณชั่วโมงได้บ่เนี่ย
บ่คือ
บ่คือบ่ต้องก่อหั้นบ่วะ
ก็หันมาครับเดี๋ยว จะเปล่าสักหน่อยครับ
เจ้าเอามา
จะมาจั่งใดอันนี้ อืมลองละเบา
ลองไปจั่งใด
ทำไมดู
ลองไปจั่งใดดอน
ทำไมที่ใหญ่ๆจังหน่อย
นี่นี่นี่
มันลองไปทางใด
ลองทำห้องละเบา
ยังสิตรงไปอีกอยู่บ่
คิดว่า
ไปแยกย้าย
เป็นว่า
ผุนขึ้นมาบ่าว
ผู้สันทัดเรื่องรู
ว่าจั่งซั้น
<laughs> กูมักแหย่รูหนู
เป็นหนุ่มๆหรือเปล่า
อือโธ่ คือว่าสิเห็นตัวมันบ่วะ กูว่าเห็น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 แท้ก็จั่งซี้
พูดดังปึงปึงเลย ปึง กระดังปึงไงเติบอยู่ได้เนาะหูเนาะ
ไว้ ขาเขาได้อยู่แล้ว
อ้าย อ้ายถอดแหวนนั้นนึกเจ็บแหวนแมงนาฬิกา
สายาใหม่ หมอเปียวผู้สันทัดเรื่องรู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาหมองนี้ออกให้แน่ว่านี่นี่
โอ้
บังมุมกล้อง
<laughs> มัน มันบังมุมกล้องบ่าว
เมื่อยกูก็สิตายแล้วเปล่าอยากยิ่งหนูบ่ได้อยู่เบิ่งคืนแขนลอย
อ่า
ลองทางใดดอน
อยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อยหนูๆอาย
ไปตั้ง ตั้งตรงนี่ละเบา
ป่อม เอ้ยป่อมภาษารุ่ม ลุ่มเลยว่ะเฮ้ย
ลูกทั้งนั้น
เนี่ยนะ
ลูกทั้งนั้นบ่ป้อม
หามายังไง
มีไว้บ่
เออ บ้าน
อ่อน